สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีเนาะพี่น้อง ขึ้นตั้งเฮือนใหม่ของลุงโจยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อขึ้นน่าจะ 1 ค่ำเนาะพี่น้อง 1 ค่ำเดือน 3 ไปแล้วเนาะ ก็เป็นมื้อยอเฮือนลุงโจยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวพรก็บ่ได้กลับตั้งแต่มื้อวานนี่เนาะพี่น้อง ตั้งแต่มื้อวานนี่เลยเนาะ คำว่าสิกลับก็มันก็ต้องค่ำหั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า 126 กิโลมาฮอดเฮือนของลุงโจยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อคืนนี่บ่าวพรก็ได้นอนในเฮือนข้างๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮือนข้างๆเพิ่นก็ใจดีเนาะพี่น้อง หาผ้าห่มมาหาหยังมาให้นอน ผ้าห่มก็อุ่น อุ่นหลายเนาะ นอนก็อุ่น นอนหลับเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพรก็ได้เนาะ เพราะว่าอันบ่เคยนอนหลับแบบซี้มาก่อนนะพี่น้อง หมายถึงว่าไปนอนเฮือนคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นนอนเฮือนบ่าวลาตอนอยู่เมืองชล แล้วก็ตอนอยู่จุดชุมก็บ่ค่อยหลับ แต่มาเฮือนเพิ่นก็ถือว่าหลับสบายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังยกขึ้นได้ เขาเอิ้นอีหยัง กีบหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คือสองเสานั่นแหละเนาะ แล้วก็เรื่องซื้อที่ดินที่ดอนนี่ก็บ่าวพรจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะ ก็ประมาณนัดทางบ่าวแสนประมาณอัน 10 โมงหา 11 โมงเนาะพี่น้อง เพื่อบ่าวแสนเดินทางมาเนาะ และทางพ่อบงพ่อบ้านเพิ่นก็ได้ไปอันเวียกของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ว่านี่แหละ บัดอันช่วงเที่ยงๆก็สิได้อัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือราคาดินนี่ เจ้าของที่ดินนี่แบ่งเนาะพี่น้อง แบ่งให้ลุงโจย 15 คูณ 15 หรือว่า 10 คูณ 10 อีหยังประมาณนี้ ในราคา 4 ล้านกีบเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคราคาอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นขายก็ราคานี่ก็โย 10 คูณ 10 10 คูณ 10 15 คูณ 15 นี่ก็ระดับ 10 ล้าน 15 ล้านประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ต่างช่วยลุงโจยเนาะพี่น้อง ก็ยินดีหลายๆเนาะ ซึ่ง FC หลายคนก็ว่า โอ้ย คิดง้อนำเนาะพี่น้อง ยันมีปัญหาปลูกเฮือน ปลูกเฮือนที่คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ว่ามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในที่สุดก็คือเพิ่นแบ่งขายให้ในสถานที่แห่งนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังอันยอขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคนยอก็บ่ได้หลวงบ่หลายเนาะพี่น้อง ก็คือนี่แหละ ประมาณสามสี่คนเพิ่นก็ยอกันได้เนาะ สามสี่คนเนาะ ถ้ามื้อนี้นะเพิ่นก็น่าจะเฮ็ดได้หลายเติบเนาะพี่น้อง ได้หลายเติบหั้นแหละมื้อนี้ เพราะว่าหลังจากยอขึ้นแล้วก็มีแต่จับเส้นใส่ตอกตะปุงตะปูใส่เนาะ สังกะสี ผ้ากระตาด มื้อวานนี่บ่าวพรก็ได้ถามทางนายบ้านเพิ่น นายบ้านเพิ่นบอกว่าทางแบ่งนี่ก็มี ทางแบ่งนูนวิชัยนี่เนาะ แม่นบ่ บ่าวพรเอิ้นชื่อบ้านถูกบ่ ทางแบ่งมีผ้ากระตาดเนาะพี่น้อง สังกะสีก็มี ก็โอเคเลยเนาะ มีแต่ว่าบัดเพิ่นมุงมันยังแล้วก็สิได้ หารถก็เจ้าแก่เนาะพี่น้องรถไทยรถแก่ยังแก่ไปเอาพาเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปสอบถามทางพ่อเฒ่าเล็กๆน้อยๆเนาะ สบายดีเด้อพ่อเฒ่า
สบายดี
โดยเป็นจังได๋เมื่อคืนนี่นอนจักโมง
โอ้นอนแต่หัวแรงขึ้นก็ พากันนอนก็จนบ่ ฮู้เมื่อเลยนอนดีอกดีใจได้เฮือนน่ะนอนจนบ่ฮู้เมื่อ <laughs> จนว่าห้วยจนแรกแล้วลูกเอ้ยลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำแม่ว่ะ
อืม
เพื่อนก็อยู่ในนี้นำว่าเพื่อนก็ลูกก็ลุกมาดึงข้าวดึงน้ำสู่ หมู่คู่กินว่า
อ่า
เลยลุกมาดีใจ ดีใจได้เฮือนแล้ว
โดย
นอนก็ หลับแล้ว <laughs> ก็บอกโอ้ยนอนบ่หลับเลยคู่คืนนี่ คิดไปคิดมาเจ้าชีวันนี้เลย หายกว่าคนเป็นบ้าซื่อๆพอกะ นี่ดีมุกดีใจแล้วทางจริงใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยหาจะสุสการแล้ว
เนาะพี่น้องก็คือดินก็ได้เฮือนก็ได้
ดินก็ได้ โดย
ดินก็ได้เฮือนก็ได้ข้าวกินก็มีบัดนี้ บ่ว่าสิเป็นพวกอาหารไข่มะม่วงมาม่าก็มี
โดย
ก็เพิ่นก็สิได้แบบ กินแบบมีสารอาหารแน่เนาะ
โดย
เมื่อคืนนี่บ่พรก็ได้สอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็หลังจากที่บ่พร ไปนอนเพิ่นก็น่าจะไปนอนเนาะประมาณ 8โมงเมื่อคืนนี่
โดย โดย
8โมงเนาะพี่น้อง
จะถ่ายคลิปกลางค่ำคืนจะได้ถ่ายคืนนี้พ่อก็บ่เคยเห็นเนี่ยเสียงไฟ
เออ
เห็นจนพอจนตื่นพ่อก็บ่เคยเห็นแต่เกิดมาก็คือโธ่แห้งๆกว่าไฟฟ้า
เออ อ่า
พอจนเห็นหุ่งไปนำแสงไฟอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ดีอกดีใจกับผู้หนึ่งพ่อก็
เออ
โอ้ว่า มุกดีใจหลายถูกสการแล้ว
เออ การเรื่องดินนี่ก็เพิ่นก็แบ่งให้ราคาถูกอยู่เนาะพ่อเฒ่า
แบ่งแล้ว 15 คูณ 15เพิ่นขอนำ4
เออ
ล้านเพิ่นว่า
ก็ถือว่าถูกได้พ่อเฒ่าเอ้ย
เพิ่นก็ขอนำว่าอันค่อยช่วยเจ้า
โอ้
ว่าหันก็บ่ขายก็เพิ่นให้อยู่เพิ่นว่าตล้อดชีวิตเพิ่นว่า
โอ
ตลอดชีวิตก็ได้ แต่ว่านี่เพิ่นแบ่งให้เจ้าค่าชุนตัวของเจ้าให้เป็นของเจ้าซาเพิ่นว่า
โดยโดย
เพิ่นแบ่งให้15 คูณ 15
กว้างได้พ่อเฒ่า15คูณ15นี่
โดย
กว้างได้
โดย
ตั้งเฮือนได้สองหลังผู้เฮือนสำเจ้านี่
โดย
อ่า
จะถูกชะการแล้วหมู่ครูเอาให้
อ่า มีแต่ว่าติดตามต่อไปติดตาม EP ต่อไปเนาะพี่น้องประมาณช่วงเที่ยงก็สิได้มีการเซ็นบันทึกการซื้อมอบดินซื้อพ่อเฒ่าซื้อลูกชายอหย่างประมาณนี้
โดย โดย
เซ็นกันคักแน่ อ่านั่นแหละ เนาะ กับมื้อนี้เนี่ยเพิ่นก็น่าจะใส่ข้าวใส่หยังเนาะมื้อนี้
โดย
เออ พ่อเฒ่ากินข้าวแล้วบ่
ยังละ
ยังบ่ได้กินเลย
โดย
อืม บ่พรคิดว่าหลายคนแต่มาย่อนี่ก็บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
3-4คนก็ย่อได้
ได้
<laughs> เออ ກໍດີແຫຼະ
ຂອງເຂົາເຄີຍເຮັດ ເຄີຍເຮັດກະເອົາໃຈພໍ່ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດກະ ແລ້ວເງິນຄຳກໍຊິຊ່ວຍເຂົາກໍຍັງບໍ່ມີ ພໍ່ກະຂໍນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈນຳລູກນຳເຕົ້ານຳເພື່ອນແລ້ວ ເພິ່ນກໍເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ
ນັ້ນກໍແລ້ວແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຄິດເຫັນເພື່ອນຜູ້ເຮັດ ທຸກສະການ ສະແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ເພື່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂໍຈິດນ້ຳໃຈໃນບ້ານໃນເມືອງນີ້ແລ້ວ.
ກໍສ້າງກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນຈ້າງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບວ່າ ໂດຍ ກໍຊິມີນ້ຳໃຈໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ທີ່ເພິ່ນເຮັດຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ອີກປະມານອັນ 2-3 ວັນກໍໜ້າຈະຂຶ້ນຢູ່ນະ.
ໂດຍ.
ເນາະພໍ່ເຖົ້າ.
ໂອ້ຍ ພໍມື້ນີ້ໄດ້ຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ແປ້ນກໍພໍໝົດແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຈັບຕອກໃສ່ຕອກໃສ່.
ນັບແຕ່ສັງກະສີກັບອັນແນວແອມກໍໄດ້ ຈະນັ້ນກໍຂຶ້ນນີ້ ກໍຕອກກໍໃສ່ສັງກະສີເລີຍແຫຼະ. ໄວແລ້ວເພິ່ນເຮັດໄດ້.
ກໍມັນເປັນ ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍເປັນເຮືອນແບບງ່າຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຖຽງນາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ງ່າຍໆ ກໍຊິດີກວ່າຕົວນີ້ຫຼາຍເທົ່າຢູ່.
ເນາະ ສຳສິ້ນຊີວິດຂອງພໍ່ແລ້ວ ສ່ຳນີ້ກໍ ສ່ຳນີ້ກໍພໍ່ກໍດີມົກດີໃຈແລ້ວ ເພາະວ່າແລ້ວໃຫ້ເຮືອນງາມຄືບ້ານຄືເມືອງ ກໍສ່ຳນີ້ກໍພໍໃຈແລ້ວພໍ່ກໍ
ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະພໍ່.
ໂດຍ.
ແມ່ນລະ.
ກວ່າແລ້ວກໍຄືວາວຈຸບັບຈຸບັບຢູ່ນີ້ ນອນກໍບໍ່ຫຼັບ ຢ້ານລົມປີນໄປກໍປານນັ້ນ ຢ້ານຍົກລໍ້ໄປກໍປານນັ້ນ ຫາກພໍ່ບໍ່ເຫັນຫຸ່ງກໍນອນໄປແລ້ວ ບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ເຊໄປພຸ້ນເຊໄປພີ້ ນີ້ພໍ່ບໍ່ເຫັນ ນອນສະບາຍ.
ແຕ່ວ່າປ່ອງອ້ຽມນີ້ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໃສ່ນຳເດີ.
ໂດຍ.
ປ່ອງອ້ຽມຈັກປ່ອງໜຶ່ງນີ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວປະຕູນີ້ຕ້ອງມີອີກເດ້ນີ້ ປະຕູນີ້ ຫຼືວ່າເຮັດແບບໃດ?
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເຮັດດອກ ອັນນັ້ນນະ. ເພິ່ນຮູ້ຈັກດອກ ເພິ່ນເຮັດ.
ຕ້ອງມີປະຕູ ຕ້ອງຂັ້ນຫ້ອງອີກເດ້ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ. ຂັ້ນເປັນສອງຫ້ອງ.
ເນາະ.
ຂັ້ນແບບລວງຍາວນັ້ນນະ. ກະພັງເບິ່ງໄມ້ກ່ອນນີ້ແຫຼະນີ້. ໄມ້ເສັ້ນໄມ້
ໄມ້ເທົ່ານັ້ນເດ້ ໂທໄປວ່າຈະ ລູກໂທເບິ່ງດູ ໄມ້ທີ່ເຮົາເວົ້າກັນສອງເສັ້ນຫະ.
ເພິ່ນກຳລັງຊິມາຈັກໜ່ອຍ ເພິ່ນຈະມາສົ່ງເພີ່ມເນາະ. ຫຼືວ່າຊິເຮັດໂລ່ງໆແບບເກົ່ານີ້ບໍ່ເນາະພໍ່ເຖົ້າ?
ເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນລົງເລີຍພຸ້ນ ມັນເປັນເກີຍເປັນຫຍັງເລີຍ ເອົາໄວ້ອຸເອົາໄວ້ນ້ຳເດ້ ສະບາຍ.
ພັງເບິ່ງງົບປະມານເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ເຮັດໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ກໍເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ເກີຍນຳແຫຼະພໍ່ເຖົ້າ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ເກີຍນຳ ເພາະວ່າເສົາກໍມີແລ້ວ. ໄດ້ເກີຍພໍໄດ້ໄວ້ອັນແບບ
ອຸນ້ຳນີ້ລະ.
ພວກນ້ຳພວກຫຍັງໄປເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວພອນພາໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນເນາະ ບ່ອນເພິ່ນຍໍເຮືອນ.
ໄປຢູ່.
ນີ້ແມ່ວ່າຕິ
ດຽວຈະບໍ່ໄດ້ແມ່
ໄດ້ແລ້ວ ຕັດ
ສີ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸເພິ່ນຍໍກະໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ຫາລະຖອກໄປໄຫນບັດນີ້ ຫາລະຖອກໄປ ບໍ່ແມ່ນ
ເອົາ
ຍິງໄວ້ ໂອ້ຍ ເອົາຂວາງເຈາະເອົາເລື່ອງ
ຂວາງເຈາະເອົາເລື່ອງອັນນີ້ ເຊຍເປີອັນ
ຫາຖອກເວອັນ
ຂວາງເຈາະທີ່ຖືກແລ້ວ
ຫາຖອກເວອັນ
ເຍອະໆດູ ຫາຖອກຜູ້ໃດວະ
ຫາຖອກປະເປີ ພາ ເອົາ ອາຍຸ ອາຍຸຈະບາລະລະເບິ່ນ ອັນນີ້ແຫຼະໝູແບງ
ຄົນລະສອງຄົນ ໂອ້ ວັບເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກເສົາໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ກໍໃຫຍ່ກວ່າຕູ້ເພິ່ນເທົ່າໃດເທົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງເທົ່າພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍບໍ່ສູງປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ກໍພໍດີເລີຍ ພໍດີບັນໄດສາມຂັ້ນ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ເຈາະໃຈເວຍ
ຮະ ນີ້
ມັນໄດ້ຢູ່ເທິງເວຍ
ຊ່ຳໄດ້ບໍ່ລະ? ຕໍ່ໄປລະ 3 ເມດ 8
ຄືນີ້ຕະລະບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ຕັ້ງນະ ເອົາ
ຫາລະຖອກເລື່ອຍ ຫາລະຖອກໄປໄຫນອັນ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ย่อขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ตอนนี้กำลังใส่ตรงทางเทิงเนาะ กำลังตอกกำลังหยัง
ตองกันปลาจู แล้วเอคเตมันนำก็เฮียน
ไวทันใจเนาะพี่น้องปั๊บปิ๊บ วับ แล้วเลย
ตะวันปลอนหนุ่ม ปลอนตัวเปียง
ว้าเนาะพี่น้อง พอเฒ่าเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งก็ ทางงุ้มทางไปเนาะ เพิ่นดีใจนะพี่น้อง เห็นหุ่งก็งุ้มไป
โดย
ระวังถือแก้วเด้อพ่อเฒ่า
โดย
ยันมือไปถือแก้วถึงยังหั่นละ แสดงว่าพ่อเฒ่าสมัยก่อนนะขยันอยู่ได้เนาะ
โอ้หันว่าแล้วลูกเอ้ย
โอ้
เสียใจลูกพ่อไปทุ่งนี่แหละลูกเอ้ย
แต่ก่อนตาเห็นหุ่งนี่ก็บ่ได้อยู่แม่นบ่
บ่ได้อยู่เลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
เออ
บ้านเมืองนะ
พ่อเฒ่าก็เสียใจบ่ตาบ่เห็นหุ่ง
โอ้ยเสียใจตัวนี้แหละพ่อเสียใจตัวนี้แหละ
หาบ่เห็นเนาะ
โดย สิได้ตาไปทุ่งนี่ว่าเขาน้อยเลยว่า เขาเรียกงานนี่ เฮ็ดละมูลำคูกับเพิ่นหักแพงอยู่ ก็ชมเฮาบ่มีแล้วเฮ็ดนำเพิ่นก็ เฮ็ด ทำเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เอาไว้ให้ลูกชายทางก็ได้พ่อเฒ่า
ทางเองนี่แหละ
เจ้ายันเจ้าบ่เห็นหุ่ง
ทางซำนี่แหละ ให้ลูกก็ พอสำไรเขาเป็นผู้ว่าเอาไปที่คำตอบที่บ่ได้เสียม
พ่อเฒ่าเพิ่นกระทางเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอยากทางเองว่าสันชาดีใจที่ได้ดินใหม่ เนาะพี่น้องก็มีแต่ว่ารออีกประมาณช่วงเที่ยงหาบ่าย ก็สิได้มาแทกดินกันจบดีเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดเฮือนไปนำเพิ่นก็ทางป่าหญ้าไปนำ หลายๆคนก็ว่า คือบ่พาเราไปหาหมอแน่เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็คือนี่แหละเว้าเรื่องเงินเรื่องคำเนาะ
บ่มี
หาหมอตรงหมอตา ถ้าหากะบางทีก็สิกลับมาเป็นเหมือนเก่าก็บ่ได้เนาะ
โดย
ก็อาจจะแจ้งกว่าเก่าเล็กน้อยตามที่บ่พอ
ใครแล้วใจหน่อยกับพอจื้อคนก็ยานะลูกเอ้ย
อ๋อ
อันนี้คนก็บ่จื้อเห็นแต่ดำๆซื่อ
เจ้าแนมมาหาบ่าวพรนี่เป็นได้ซะ
ๆดำปื้อๆขอโทษนำ
ดำปื้อๆ
โดย
เออ
คันนั้นเพื่อจะชี้หันฮะเห็นตาพอฮะ
อ่า
ไปหาคันได้ช่องสิเห็นอยู่ลูกขอโทษนำดำๆ
ดำๆมุมๆ
แต่ว่าบ่แจ้งหูแจ้งตาว่าจื้อผู้นี้ผู้นั้นบ่จื้อ
เออเออๆๆ
เป็นได้ยินแต่เสียงซื่อๆ
จำเสียงเอาเนาะ
โดย
อืม
และเห็นได้
แต่พ่อเฒ่าก็จื้อบ่ว่าเดินเฮือนเจ้า
โดยจื้ออยู่
อยู่บ่อนใดบ่อนใด
จื้อแต่จื้อได้ว่าแต่ใจซื่อได้
เออๆ
จื้อจิตใจหั่นแหละตาแกเห็นอยู่สำหรับนึงพองงงงงๆหั่นแหละ
ก็คือดินเจ้าหา
โดย
15คูณ15นี่แหละ
โดย
กว้างได้พ่อเฒ่าเอ้ย15คูณ15นะ
โดย
กว้างได้บ่ได้แม่นสิว่ากระเจาะในเฮือนเจ้าบ่แม่นใด
นั่นแหละเพิ่นว่าโอ้แทงแต่หนทางโอ้ว่าพอว่าบ่ได้ได้ว่าแทงอยู่พี่อยู่พุ่นเป็นดินลัดแล้วว่าให้แทงแต่หัวโพนมันมาพี่
แม่นแหละ
ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้
จากเขตแดนทางมาน่ะเด้
โดย
กว้างพ่อเฒ่าได้เฮือนสองหลัง
โดย
สามหลังผู้ใด
พอดีแล้ว
สำหรับหลังสำเฮือนเจ้าน่ะนะ
โดย
บ่ได้น้อยเด้อพ่อเฒ่า15คูณ 15นี่อืม
โดย นั่นแหละว่าดีพอก็ดีบุกดีใจแล้วนั่นแหละพอทางคอยกวาด
โอ้ก็คือพ่อเฒ่าหาอยากได้เสียม
โดย
มีแต่ว่ามื้อหน้าสิซื้อมาให้พ่อเฒ่าเอ้ย
โดย
เมื่อวานนี่ก็ซื้อหลายอย่างก็เลยเริ่ม
โดย
อืมๆเสียมกับจกบ่
เสียมกระจกอันนั้นได้อันเอาเสียมตัวใหญ่ๆเห็นได้แต่ว่าเสียมมันแบบมันเขาเรียกกันตัวหน่อยมาเอาตัวสีใหญ่ๆฮะ
เสียมที่ใหญ่ๆเนาะเสาะๆไป
โดย เฉาะไปให้สบาย
อ๋อ อ้อๆอา
ว่าจะเราเสียหยาเด้
โดย
มันแปดนี่แหละคือบ้านคือเมืองแต่เห็นได้ลักลีอยู่ในปลาเหล่าอยู่บ่ลักลีแล้วเฮือนโตแบบหนึ่งเฮือนหมูแบบหนึ่งอาย
ๆ <laughs>
พอก็จะเข้าอยู่ปลาเหล่าพุ่นละอายหมู่ฮะ
จะเข้าไปอยู่ป่า
โอ้ยแล้วมาอายหมูคือบ่คือบ้านคือเมืองอันนี้ก็คือบ้านคือเมืองแล้วว่าอยากให้มันแป้นแล้ว
โดย
คือบ้านคือเมืองสมวนแล้ว
อา
ให้หมู่คู่มาก็หลายอันนี้ก็บ่ไผสิมาเว้นเจ้าเจ้าทุกข์เจ้ายาก
กะเนาะพี่น้องกะตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่พ่อพรคิดว่าน่าจะ2มื้อ3มื้อก็น่าจะขึ้นอยู่เนาะอา
บื้นนี่ชื่อว่าได้ขึ้นแล้วแหละ
มื้ออื่นนี่ได้
ได้ขึ้นแล้ว
ปาโธ่ไวทันใจเนาะพี่น้องก็คือบ่ได้เฮ็ดแบบยุ่งยากเนาะพ่อเฒ่าเฮ็ดง่ายๆ
โดย ง่าย
ใส่ชิ้นแล้วก็ใส่ผ้าเนาะ
แป้นก็มีแล้วก็ขึ้นปูแล้วล่ะปูแล้วก็พุ่นเนี่ยมันจะสักชีขึ้นอะไรก็พุ่นตอกแล้วสักชีน่ะนี่
อา เจ้าๆเนาะ
จะให้จะมานั่นจะปูกับสักชีแล้วแล้วเขาก็ตอกแล้วบ่เดียวเลยฮะเห็นถือว่าสำเร็จแล้วตัวกระมูมือนี่ฮะ ບືນນີ້ໄດ້ຂຶ້ນລົດບືນ.
ໂອ້
ໄດ້ຂຶ້ນ
ຊິເອົາທັນໃຈເລີຍເນາະ.
ບືນນີ້ຂຶ້ນເລີຍນະ.
ກໍມີແຕ່ວ່າດຽວບ່າວພອນຈະໄປຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນເບິດຕະປູແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ.
ປູຕອກສັງກະສີກັບຕະປູຕົວນີ້ຍັງວ່າຕະປູນັ້ນ.
ດຽວໄປຖາມເພິ່ນຈັກໜ່ອຍ ຖ້າວ່າເບິດກໍຊິໄດ້ແລ່ນໄປຊື້ໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຊ່ວງທ້າຍຄລິບແລ້ວເນາະ ຊຶ່ງບ່າວພອນກໍອັບເດດໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີແຕ່ວ່າຊ່ວງທ່ຽງ ຫຼືວ່າບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິທຳການແທກດິນແທກດອນກັນວ່າຊັ້ນຊະ. ຕອນນີ້ກໍຍັງລໍຖ້າທາງບ່າວແຊນເພິ່ນມາ ແລ້ວກໍທາງພໍ່ບ້ານເພິ່ນໄປວຽກຢູ່ພຸ້ນເນາະ ຢູ່ໝູ່ບ້ານອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິໄດ້ແທກດິນແທກດອນກັນຊ່ວງເວລາທ່ຽງ ຫຼືບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຶ່ງກໍຕອນນີ້ເຮືອນເພິ່ນກໍກຳລັງອັນໃສ່ເຊັນໃສ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນໃສ່ເຊັນໃສ່ຫຍັງລຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ແທກ ໃຫ້ເພິ່ນແທກສັງກະສີນະ ວ່າຈັກແຜ່ນຈັກແຜ່ນ ຈັກຟຸດສັງກະສີ ແລ້ວກໍຝາໄມ້ກັນຕາດຈັກແຜ່ນຈັກແຜ່ນເນາະ. ກໍມີແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະ ລໍໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ເຊັນຄົບ ໃສ່ໂຄງຮ່າງກ່ອນ ໃຫ້ມັນເປັນຮູບເປັນຮ່າງແລ້ວຈັ່ງແທກ ຈັ່ງໄປສັ່ງສັງກະສີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຶ່ງບ່ອນເຂົາເຈົ້າຂາຍສັງກະສີກໍບໍ່ໄກເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກນີ້ໄປຫັ້ນນະ ຊຶ່ງຈາກນີ້ໄປ 8 ກິໂລເນາະ ກໍພຸ້ນແຫຼະທາງແບ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງດຳພຸ້ນເນາະ. ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນມາສົ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປເບິ່ງຝາກະຕາດນຳວ່າເພິ່ນ ຮ້ານຂາຍສັງກະສີເນາະ ເພິ່ນຂາຍໃບກະ ເພິ່ນຂາຍຝາກະຕາດນຳບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນມາສົ່ງເນາະ. ຫຼັງຈາກຈົບຄລິບນີ້ ບ່າວພອນກໍຈະເດີນທາງໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປສັ່ງສັງກະສີໄປຫຍັງນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍໂຕໄປກ່ອນເດີ ບ່າວພອນກໍໄດ້ເນາະ. ດຽວພໍ້ກັນຊ່ວງບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ.